นางสุภาพสิริบรรศพประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่ 3 เป็นประธานในการเปิดโครงการตลิ่งมีชีวิตบริเวณลำน้ำพุงชุมชนบ้านวังเมินหมู่ที่ 12 ตำบลหล่มเก่าอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีนางอังคณาหัตถกิจโกศลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์ว่าที่ร้อยเอกอานนท์เชื้อเล็กนายอำเภอหล่มเก่านางวาสนาธีระนิตินายกเทศมนตรีตำบลหล่มเก่านางอรมัญญาหุ่นทองประธานชมรมคนรักในหลวงจังหวัดเพชรบูรณ์สมาชิกชมรมคนรักในหลวงจังหวัดเพชรบูรณ์จิตอาสาอำเภอหล่มเก่าและชาวบ้านชุมชนบ้านวังเมินร่วมให้การต้อนรับและร่วมสร้างตลิ่งมีชีวิตในครั้งนี้ด้วยจากนั้นได้ไปตรวจเยี่ยมฝายมีชีวิตซึ่งมีการสร้างขึ้นเมื่อเดือนเมษายน 2560 ที่ผ่านมาทั้งนี้นางสุภาพสิริบรรศพประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกกล่าวว่าโครงการตลิ่งมีชีวิตนี้ได้มีแนวคิดมาจากการสร้างฝายมีชีวิตซึ่งเป็นการยกระดับน้ำเพื่อเป็นการแก้ปัญหาภัยแล้งซ้ำซากและเป็นการชะลอน้ำมิให้กระแสน้ำไหลหลากลดความรุนแรงของการกัดเซาะนอกจากนี้ฝายมีชีวิตยังช่วยพยุงเศษซากพืชซากสัตว์ไม่ให้ถูกพัดพาลงสู่แหล่งน้ำล่างทั้งหมดขณะที่ซากสัตว์ต่างๆที่ถูกพยุงไว้ก็จะเป็นอาหารให้กับสัตว์น้ำโดยหัวใจหลักของการทำฝายมีชีวิตนอกจากจะเป็นโครงสร้างสีเขียว 100% เป็นการบรรเทาแล้งได้ด้วยซึ่งจะช่วยทำให้เกิดความชุ่มชื้นแก่พื้นที่สองฝั่งคลองนอกจากนี้ยังสามารถช่วยทำให้ธรรมชาติมีความสมดุลทางระบบนิเวศวิทยาอีกด้วยซึ่งเป็นโครงการที่ทางกองทัพภาคที่ 3 ได้ส่งเสริมให้ดำเนินการในพื้นที่จังหวัดต่างๆในเขตภาคเหนือเพื่อเป็นการแก้ปัญหาน้ำท่วมและภัยแล้งอย่างยั่งยืนด้านนางวาสนาธีระนิตินายกเทศมนตรีตำบลหล่มเก่ากล่าวว่าตลิ่งสองฝั่งลำน้ำพุงบางจุดถูกน้ำกัดเซาะจนตลิ่งพังแต่จุดที่สร้างความเสียหายและต้องแก้ไขด่วนที่สุดคือบริเวณชุมชนบ้านวังเวิร์นที่ตลิ่งถูกกัดเซาะจนมาถึงถนนคอนกรีตซึ่งถ้าหากไม่ดำเนินการแก้ไขก็จะทำให้ถนนเสียหายได้ประกอบกับเทศบาลหล่มเก่าได้ร่วมกับทุกภาคส่วนสร้างฝายมีชีวิตบริเวณคลองห้วยกุดช้างหมู่ที่ 6 ตำบลหล่มเก่าโดยมีท่านสุภาพสิริบรรศพประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกกองทัพภาค 3 เป็นประธานดำเนินการก่อสร้างเมื่อวันที่ 21 เมษายน 2560 ที่ผ่านมาซึ่งเดิมคลองดังกล่าวประสบกับปัญหาภัยแล้งกักเก็บน้ำไม่ได้มาโดยตลอดแต่เมื่อได้มีการสร้างฝายมีชีวิตแล้วปรากฏว่าสามารถกักเก็บน้ำได้อย่างดีซึ่งขณะนี้ระดับน้ำหน้าฝายอยู่ที่ประมาณ 1.8 ถึง 2 เมตรสร้างความชุ่มชื้นให้แก่พื้นที่โดยรอบซึ่งจากความสำเร็จในการสร้างฝายมีชีวิตจึงได้มีแนวคิดนำมาดัดแปลงเป็นการสร้างตลิ่งมีชีวิตจึงได้ร่วมกับกองพันทหารช่างที่ 8 และกรมทหารพรานที่ 32 สร้างตลิ่งมีชีวิตขึ้นโดยนำเอาวัสดุอุปกรณ์ที่หาได้ในท้องถิ่นและใช้การร่วมแรงร่วมใจของชุมชนและให้ชุมชนเป็นผู้ดูแล ด้านพันเอกอัศพงษ์นินพันธ์ผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจฐานพรานที่ 32 เปิดเผยว่าต้องขอชื่นชมเทศบาลตำบลหล่มเก่าที่นำเอาแนวคิดการสร้างฝายมีชีวิตมาดัดแปลงทำตลิ่งมีชีวิตซึ่งหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 32 ได้สนับสนุนชุดครูฝายเพื่อถ่ายทอดวิธีการสร้างตลิ่งมีชีวิตและให้คำแนะนำแก่ครูฝายในพื้นที่เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อไปสำหรับการสร้างตลิ่งมีชีวิตในครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อการแก้ไขปัญหาตลิ่งถูกกัดเซาะฟื้นฟูระบบนิเวศรวมถึงการแก้ไขปัญหาการจัดการน้ำเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ให้กับชุมชนในพื้นที่ให้มากขึ้นและเป็นการเสริมสร้างกระบวนการแบบมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการตนเองของชุมชนเพื่อให้เกิดความยั่งยืนต่อไป